ถ้ารักอย่างนี้ โอ้ ไม่รักยังดีกว่าเลิก เพลงต่อไปสำหรับคนที่อยู่ในสถานะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน เรียกว่าอะไรวะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เรียกว่าอะไรอะ ฉันก็รู้ตัวดีเสมอ ว่าฉันได้เจอเธอแค่ตอนที่ผัวเธอไม่มา ในข้อตกลงที่คุยกันไว
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
้ ห้ามหึงและห้ามห่วงให้ได้แค่ความห่วงใยแต่เธอคงไม่รู้ มันรักจะไม่ง่ายใกล้เธอเท่าไร
เก็บปืนแล้ว
ใจฉันยิ่งไหวหวั่น เกิดเป็นคำว่ารัก ยกแก้วหน่อยยกแก้วหน่อยมาในใจขึ้นทุกวันเอ้าจนต้องย้ำตัวเองเป็นได้แค่ไหน เป็นมากเกินกว่าเพื่อน เราเรียกว่าอะไรวะ ฉันไม่ควรรักเธอแต่กายเธอไปแล้วจนหมดใจ ก็รู้ฐานะตัวเองไร ยังจะคิดในใจเจ็บช้ำ ฉันไม่ใช่คนรั
Double kill.
ก เพราะว่าฉันไม่ใช่คนรัก ขอเสียงคนเมาเป็นเพื่อนผมหน่อยวันนี้ มาร้านเหล้าไม่เมาได้ไงวะ ใช่ไหม
ขอของหน่อย
วันนี้ใครเพิ่งได้เจอกับเพื่อนในรอบหลายๆเดือนบ้างครับวันนี้ใครที่ได้เจอกับเพื่อนในรอบหลายๆเดือน จำไว้นะสิ่งที่มีค่ามากกว่าผัวก็คือเพื่อนของเรานั่นเอง เลิกกับผัวแม่งก็ยังอยู่ข้างๆแม่งก็ยัง
Triple kill.
standby พร้อมที่จะมาเมากับเราตลอดเวลา ฉะนั้นครับรักเพื่อนให้มากๆรักเพื่อนให้มากกว่าผัวตัวเองนะครับผมเพื่อนชวนต้องออกอ้าวหมดแก้วกับเพื่อนหน่อยนะฮะหมดแก้วกับเพื่อนหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราขอขอเบรกสักแป๊บหนึ่งนะขอประชาประชาเพศสัมพันธ์กันหน่อย
ประชาสัมพันธ์
รถยนต์ทะเบียนสองกไก่ลอลิงเก้าเก้าหก สองกไก่ลอลิงเก้าเก้าหกรบกวนนะฮะไปขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าล้อหลังของท่านทับขาหรือขาปากขวดมาครับผม ไปขยับหน่อย อ่ะก่อนเล่นเพลงต่อไปเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นไม่ว่าจะโปรโมชั่นหรือว่า แอปดีๆมาแนะนำ
Quadra kill! Dominating!
คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะครับผมอย่าเพิ่งรำคาญผมนะครับเพราะผมเริ่มรำคาญตัวเองแล้วเหมือนกันนะฮะ
Unstoppable!
เอาละ ใครอยากสนุกสนานกับบ้านเพื่อนนะครับบางกอกนะครับเข้ามาหาคำตอบกับเรื่องลับเรื่องลับที่ไม่ลับเพียงเข้ากลุ่มกรอกรหัสหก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 สี่ตัวนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ที่จอได้เลยนะครับผมแล้วรับรองว่าแชทลับในกลุ่มนี้รับรองว่ามีแต่เรื่องมันๆแน่นอนกับ แชทลับของบ้านเพื่อนบางกอกนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่จอได้เลยนะครับผมมีข่าวสารและกิจกรรมมากมายนะฮะอ้าว แล้วใครอยากอยากโชว์ตัวแบบวันนี้แต่งตัวมาสวยๆหรือว่าวันนี้เรามั่นใจว่าเราจะเกี่ยวคู่กับบ้านได้แน่นอน เราถ่ายรูปแล้วเราก็อัพรูปขึ้นขึ้นจอได้นะครับผมหรือสแกนนะครับแจกทิปได้ด้วยนะครับให้กับนักร้องนักดนตรีนะครับเราก็สามารถสแกนได้ที่จอได้เลยตรงนี้นะครับที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วก็เอา โอ้โหเยี่ยม เยอะมากเลยเอาฝากไว้แล้วกันดึกๆแล้วใครอยากตัดจบที่ห้องใครสักคนนะฮะนอนห้องเธอรสแอปเปิลนะครับหรือว่ารสโคล่า
Rampage!
signature บ้านเพื่อนแล้วได้ไปนอนห้องเธอแน่นอนฝากไว้ด้วยกับ
Wipeout.
สองตัวนี้นะครับผม ผมลองมาแล้วสองตัวนี้นะครับผมที่บ้านเพื่อนบางแสนเป็นเหล้าถัง
เป็นไงฮะ
ลองหมดถังปุ๊บผมไปนอนกับแมงสาบทะเลที่หาดบางแสนครับผม ไม่ได้นอนกับหีที่ไหนเลยเอาช่วงนี้มาสนุกกันต่อแล้วกันนะครับผม โอเคขอเสียงแฟนๆ Slot Machine หน่อยมีไหมวันนี้ คีย์บอร์ดใครว่าแม่งเกะกะชิบหายเลยวางอยู่บนเวทีนะ อ๋อของเจ้าของร้าน คนสอตบมือ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
Are you ready? หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำ เหมือนโดนซ้ำๆและสาใจ หัวใจนี่มันงมงาย เฝ้าคอยทำร้าย ช่วยด้วย เอามาโดดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
Killing spree!
รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรั
ขอบคุณนะ กิลคูลดาวน์อยู่นะ
บ รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมครั้งลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำ หัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอ หัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง ใครที่โดนหลอกกี่ครั้งก็ไม่เข็ดส่งเสียงมา รู้ดีว่าต้องพอแล้วแต่ก็ ไม่เคยทำอย่างนั้น
Hitless mission accepted.
เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอเธอทุกที่ต้องหลงทางไป
ตามมา
เพียงสบตาเธอ วันเวลายังเกินวันเธอ หัวใจดวงนี้ไม่อาจจำมันโดนซ้ำๆและสาใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันแม้โดนเท่านั้นยังไม่พอก็ยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจสู่กรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำลายตัวเอง แม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกล แต่เราก็ยังส่งความจังไรไป